สวัสดีครับเนอะวันนี้เอา ละอ่อนมาฝึกประสบการณ์ ให้ละคือความชุ่มชื่นต้นมะโอเด้อ นี่แหละครับ จะเข้าหน้าแล้งละ นี่ละเด้อ นี่ละละเอาละหล่อตัวเด็ดเด้อ เงยหน้าขึ้นก่อนกะเออสาวๆจะได้พอหวัง พูดแบบคนละ อะไรในสวนมิตรไมตรีนะครับเด้อเนาะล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 ะ นี่สี่โมงแล้วเนอะสี่โมงปลายละนะเอออย่างนั้นละลูกเออสุดยอดนะครับเด้อ นี่ครับ รักษาความชุ่มชื่นของ นะ น้ำในดินจะบ่ต้องระเหยลูกเอาเชือกนี่แขวนไว้นะลูกเนอะเชือกนี่นะแขวนนะเออแขวนไว้ ม้วนๆแขวนไว้เออนะ เออกระจายหน่อยนะกระจายหน่อยนี่นะ กระจายหน่อยลูกให้คุมมันทั่วๆลูกเลยเออให้คุมมันทั่วๆ นี่แหละ อ๋อเออฝึก เอาเชือก เออละอ่อนเนาะ ละอ่อนก็คือละอ่อนเนาะ ครับเนาะโอ้นี่ละให้กว้างให้แผ่ขยายหน่อยลูกเด้อเอออย่าให้กว้างนี่แหละละอ่อนมาช่วยงานโอ้ ฝึกประสบการณ์ รอเลยรอเลยเอาแขวนไว้ดีๆแขวนกับต้นเชือกนะลูกนะนี่ละเนาะ แขวนเออแขวนอย่างนั้นละ ให้กว้างให้ทั่วๆหน่อยลูกเออนี่ละ นี่ละโอ้โห คนรอเหลืออีกนิดเดียวลูก เสร็จแล้วเออกระจายไปกระจายทั่วๆออกมาที่เธอเหยียบแล้วแหละเออนะเออ คุบเออนะนั่นแหละ เนี่ยสุดยอดสุดยอดนี่ส่วนส้มโอบินไมตรีเนอะ รักษาความชุ่มชื่นของหน้าดิน เนี่ยบ่ให้ดินระเหยเดี๋ยวเวลาหดน้ำมันจะได้กุ้ม นะกำจัดวัชพืชไปได้ตัวเนาะ โอ้ เดี๋ยวมาโอ โอ้โหมาโอก็นักนะเนาะ ส้มโอก็เยอะเออกระจายไปทั่วๆเออรอบแนวที่เขาตัดเออเนี่ยดู ดูตัวอย่าง ส้มโอก็เยอะอยู่นะ ส้มโอก็เยอะดูดิ ครับ อืม อ๋อเหลืออีกนิดเดียวลูกกระจายให้ดีๆมันต้องรีบร้อนมันต้องรีบร้อนนะเราละอ่อนเนี่ยดีเด้อเออนะสุดยอด กระจายทั่วๆให้เป็น วงกลมดีๆลูกเออ เออเป็นวงกลมดีๆช้าๆนี่นะ อ่านี่ละ สุดยอดมะกล้วยเต้ <laughs> นี่กระจายลูกเอาเชือกเอาเชือกแขวนดีๆแล้วลูกลูกเอาเชือกแขวนดีๆอ่า
เออก็เขียนว่า
อ่านี่ล่ะนักเรียนฝึกประสบการณ์ เออแขวนไว้ลูกเออเนี่ยเออกระจายทั่วๆได้ได้ โอ้ตายละ โอ้สุดยอดสุดยอดแขวนไว้แขวนไว้เดี๋ยวไปห่ออะไรพ้นไม่ต้องรีบนะลูกใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เนาะเออแล้วช่วยช้าๆนี่นะ โอ้เดี๋ยวส้มโอที่มันสุกแล้วเอาลงได้เธอรู้จักไหมอันไหนสุกไม่สุกรู้เนาะ
อันเหลืองๆใช่ไหมครับ
เออเหลืองๆแหละ
นี่เนาะ
ยัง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 ไม่แก่
อันเหลือง
อันนั้นกระจายหน่อยลูกที่มันกระจุกเออนะ เออ ทับต้นไม้เออต้นหญ้าเลยลูกเออนี่แหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปด้านโน้นอีกลูกฟ่อนเหลือหลายฟ่อน อย่าเล่นกัน
ไปต่อ
เออเชือกรู้นะเชือกรู้นะลูกแขวนดีๆเชือกแขวนดีๆแขวนกิ่งดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะ อ๋อเรียบร้อย อย่าเล่นอย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเออสุดยอดสุดยอดเออละ เออนั่นแหละเหลือแค่นั้นเอง นั่นแหละโอ้เหลือกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดร้อยต้นน่ะ กระจายทั่วๆเอ้าสุดยอดเด้อ
นี่เอาผา เอาผากำ
นะครับเด้อ
เฮ้ยละหมอหรอ
รักษาความชุ่มชื่นของดินไว้นะครับส้มโอหน้านี้หน้าแรงละเออ นั่นแหละครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่ต้อง说楼写呀。
อืม เหลือไม่กี่ต้นแล้วลูกเด้อ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวนมิตรใบตีนเด้อ
啊这，龙八。